อ่าสวัสดีครับพบกับผม GE แล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกม Cookie Run นะครับผม Cookie Run วันนี้เราก็จะมาทำ ทำอะไรวะเออ ทำอะไรวะไม่รู้ดิ งั้นก็ไม่อะไรมากครับงั้นลาก่อนครับเฮ้ยไม่ใช่แล้ว วันนี้เราก็จะมา ลองเล่น Cookie Run แบบที่ชาวบ้านชาวช่องเขาไม่เล่นกันนะครับผม คือ นี่เช่นตัวนี้ครับผม นะครับ ก็ทีนี้ก็มีตัวนี้ด้วย ช่างเถอะผมก็ที่ค่าอาหารเนี่ยก็แทบไม่มีใครเล่นหรือว่าไม่มีใครเล่นเลยเป็นคุกกี้ที่ไม่มีแทบไม่มีตัวตนในเกมเลยที่ไม่มีใครเล่นเลยครับผม โอ้ พูดเร็วบางทีก็เหนื่อยนะ หรือไม่เร็วช่างมันเถอะ มันก็ ของเพลงมันดังไปปะ นี่ก็จะมาเริ่มกันเลยครับผม นี่ก็ไม่ต้อง ใช้อะไรเลย ลองเล่นเพียวๆสดๆเลย นะครับผมก็นี่ก็มาลองเลย ฉันไม่ใช่คุกกี้ธรรมดาคอยดูให้ดีกันน่ะ เกิดมันไม่ธรรมดาขอเล่นมือนานแล้ว อะไรกูเนี่ย เฮ้ยโดดโดด การนี้ก็เหมือนเดิมครับโดดโดดโดด โอ้โหไม่เก็บหัวใจ ว้าว โอ้พระเจ้า ยอดแล้ว เลยครับผม เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้าวู้ฮู้ ปิ้ว ผลเกมนี้ครับผมก็ ไม่ใช่ใหม่ เกมไม่โคตรนานแล้วนะครับผมเป็นปีแล้วอุ้ยเจ็บเลย เอ้ากระโดดข้ามลูกศรทำไมเนี่ยกูนี้โง่เลย ฟื้นคืนชีพเพราะอะไรก็ไม่รู้ ผมก็นี่ครับผมก็มีสูตรของผมนะเออคนอาจจะรู้แล้ว คือหรือไม่ใครเที่ยวผมเนี่ยโดดตามตามเยลลี่เลย เยลลี่มันอยู่ต่ำก็สไลด์ครับผมเพื่อไม่ให้โดน สิ่งกีดขวางนะครับผมเนี่ย ตามแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องตามมันให้หมดนะครับผม ว่ามึงเทพเท่าไหร่มึงก็ไม่ว่าทำได้เนื่องจากมึงมี หรือเป็นนักตัวน้องฟ้านั่นเองครับก็ตายที่เรียบร้อยได้แต้มล้าน กว่านะครับผม ก็เทพอยู่ <laughs> อย่าชมตัวเองครับ มันก็เป็นแต้มที่น้อยอยู่เหมือนกันนะ เพราะเออกูกาครับผม <laughs> นี่ก็ลองเล่นตัวนี้กันนะบีรสสตรอเบอรี่ชื่อก็ บองบอกครับตัวนี้มันต้องแรดมากๆเลยครับผมเอ้ยไม่ใช่ละ คือ ไม่ใช่นะสตรอเบอรี่ โอเคก็ ต่อเลยเอ้ยเดี๋ยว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  ลองเปลี่ยนเพจด้วยอืมคุกกี้ใหญ่ขนาดใหญ่แบบด้วย เอาเลย เดี๋ยวฉันไม่ชอบที่นี่เลยอ่ะไม่ชอบที่นี่ก็ออกไม่ใช่แล้ว เขาวิ่งเรื่อยๆครับผมวิ่งโดดวิ่งโดด โดดยังมีสไตล์กระโดดสองสเต็ปยังมีสไตล์โอ้ยไม่ต้องมีสไตล์วะ อืมโดด โดด ชื่อคุกกี้สองที่มันต้องมันไม่มันแบกลูกอมวะ <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวได้ลูกอม มันแล้วก็เป็นลูกอมสตรอเบอรี่ อืมผมเลยครับ วิ่งตามเยลลี่ไป ตัวไอได้เรียบร้อย ที่ผมทำคลิปมานี้ก็ไม่มีจุดประสงค์อะไรเลย คือ ผมว่าง <laughs> นี่แหละเหตุผลกู <laughs> ว่างจัดครับผม ก็แทบไม่ค่อยแบบ อัดคลิปแล้ว แล้วพูดอย่างเงี้ยแบบเหมือนรีวิวอะไรเงี้ย เท่าไหร่เลยนะครับผมก็ นะ ส่วนใหญ่ก็เป็น ปึ๊บปึ๊บจบคลิปนะครับผมเช่น จี ที เอ จี ที เอ ก็ไม่พูดเลยครับผมที่พูดมันก็ไม่มีอะไรมากไม่มีแต่ลอสซาก้าที่ เล่นกับไอเต้นเลยนะครับผมก็ <laughs> แค่นั้นละที่พูดแล้วก็ นี่มา กระต่าย <laughs> อ้าว แต่รู้สึกกับน้อยกว่ากี้ตัวเมื่อกี้นะครับผม แต่ก็มาตัวต่อไปครับผมมาดิ เฮ้ย มาดิ เนี่ยมาแล้ว โทรศัพท์ผมค่อนข้างช้าก็ตอนนี้ก็ใช้เป็นของ คอมพิวแกนทูนะครับผมตัวแกนสองนั่นเอง นี่ก็ตัวไป คิวมึงแล้วนะ <laughs> คิวมึงแล้วนะ อ่ะ คิวมึงแล้วนะ คุกกี้รสไอศครีมอืมคือหรือไอ้แก่นี่เองครับผมพลังงานลดช้าลง โอเคครับก็จัดไป เริ่มเกม อัดกี่นาทีเนี่ยโอ้ห้านาที ขอชาสักถ้วยอ่าผมบอกถึงความมุมคนแก่ <laughs> เออดีครับผม รู้ว่าตัวเองแก่ก็รู้ก็ต้องมึงบอกว่าเป็นแก่ ดีดีดี เฮ้ยชอบเสียงกระโดดเลยว่ะติ้ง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  นี่ได้ยินไหมครับผม ติ้งติ้งติ้ง ผมเหี้ยมันกวนตีนเสียงมันเสียงกระโดดมันกวนตีนว่ะ โดดโดดไป โอ้ยตัวเคกู ยิ่งมีอะไรกับตัวเคอยู่ <laughs> ชากาลากา เพลงครับ มันคนเดียวคนคนดูบอกเฮ้ยฟังไม่รู้เรื่องเว้ยเปิดเพลงที่ละมึง ผมไม่ฟังก็ปิดเสียงครับผมผมชอบ <laughs> ผมชอบเพลงอะไรก็เปิดเพลงนั้นเลย <laughs> ตึงตึง ถึงมันโดดกวนตีนดีว่ะ ตึงตึงตึง เป็นเพลง หาเพลงนี้ หลายคนอาจชอบชูกา อืมเพลงชูก้านั่นเองครับผมแต่กูไม่ชอบว่ะ กูไม่ฟังอ่ะ โหลดมาทำไมวะ เออต้องต้องเปลี่ยนเพลงครับผม เรื่องเพลงเรื่องใหญ่ครับผมสำหรับผม มั่งนะ น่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  แหม วงนี้ชอบมากเลย Big Bang อืมนั่นก็ Big Ass ไม่ใช่ Big Ass นะจ๊ะ Big Bang งั้นไปโรงเรียนเพื่อนถามชอบเพลงชอบวงอะไรบอกชอบ Big Bang บอก Big Bang พ่อสี Big Ass กูบอกเอ้า กูไม่ชอบ Big Ass กูชอบ Big Bang อ่าก็ช่างมันเถอะ มันไม่รู้จัก <laughs> ก็โบนัสเหรียญมาตัวนี้เอสท้ายของเรานะครับผม <laughs> ดูแก่ ตัวแก่ว่ะ โบนัสเหรียญห้าเปอร์เซ็นต์ จัดไป เริ่มเกมไปเลยฮิว เดี๋ยวบอกให้ว่าเหรียญทองอยู่ไหนอยู่ไหนวะ บอกมาบอกมางั้นมึงตาย จะบอกไม่บอก บอกมา มันไม่บอกครับผม บอกไหมไม่บอกบอกไหมไม่บอกมึงเจ็บนี่มึงครับมึงอยู่รู้ไหมโอ้พอแล้วปัญญาอ่อนแล้วกู <laughs> เฮ้ยล่วงโอ้โห ก็เพจตอนนี้ครับผมก็ไม่ได้สุ่มไข่นะไม่ได้โชคดีสุ่มไข่ได้เอสหรอกครับ คือ <coughs> โทษครับไอ ได้กี่คนวะ เออ นั่นแหละ มันก็อย่างที่บอกว่ะไม่บอกอย่างวะ ที่ผมมา มาถึงผมไม่ได้เล่น เล่นคุกกี้ค่าอาหารอะไรครับ ก็ไม่เคยมาถึง ซื้อหนึ่งตัวครับผมเชิญเพื่อน ห้าสิบคนได้หนึ่ง อ้าวไม่ไม่ฟื้นวะอ๋อพอลุกนั้นเนี่ย ชวนเพื่อนห้าสิบคน นะครับผมก็ได้หนึ่งร้อยเพชรก็ซื้อตัวละคร อีกตัวนี้มา ไหนวะ ไหนวะ ไปเมื่อกี้ที่เห็นเมื่อกี้ก็เป็นรางวัลเชิญเพื่อนกันครับ นี่หมาป่าเลขซื้อหมาป่าก็รอ กิจกรรมไปเรื่อยครับผมก็ พอมัน refresh การชวนใหม่ก็มาซื้อไอ้ตัวนี้อัพเต็มไปเลยครับผม นี่ก็ อืม เหลือเที่ยวสิบนาทีกว่านะครับผมกับการอัพคลิปครั้งนี้ โอ้โห เพลงมันเพราะมากโอ้ย เห็นคนอ่านรู้ว่าเพลงมันแปลว่าแปลว่าอะไรวะกูไม่รู้เหมือนกันเออ แล้วมา อุ้ยเจ้าหญิง อ่ะลองดูครับผมไม่เคยเล่นเหมือนกันคือเล่นแต่อัศวิน น่าเพราะมากอะไรอีเวนต์การเชิญ อ๋อ refresh ใหม่ช่างมันเถอะ งั้นก็อืม เริ่มเลยครับผม นี่ก็เป็นตัวท้ายดีกว่าเอาอย่างเงี้ยตัวท้ายจริงๆนะ จริงๆนะ เออจริงๆนะ ครับผมถ้าไม่มีเหรียญใช้คิดตันแทนก็ได้ อะไรของมึงเนี่ยโอ้โห หาเรื่องเสียตังค์มาให้กูอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเปิด โอ้คุกกี้กูไม่เว้นนะ โอ้โหเสียงกระโดดเนี่ย ต่างกับไอ้แก่ตัวนั้นมาก ปุ๊บอื้อหือ ยังดูแบบ เดี๋ยว ฟังเพลงนี้ได้อย่าช่องกูติดเลขึ้นมามึงเนี่ย อืม อืมเปลี่ยนเพลงแป๊บ ผมเพลงนี้เรื่องใหญ่ อืมเปิดเพลงคือคลิปแล้วไม่เปิดเพลงมันเหงามากเลย ผมก็ลองไปดูแล้วแต่เหงาไงกูยังอัพลง เออทำไมเพราะทำไมกูขี้เกียจอัพใหม่ <laughs> นี่เหตุผลกู ที่กูฟังไม่รู้เรื่องสักเพลงเลยเนี่ยไม่ใคร ก็เรื่อยๆครับผม ปึ๊บแน่ยอมเก็บตัวฝันและเจ็บตัว โอ้ตายเอ้ยยังไม่ตายยังอยู่ยังอยู่ อืมตัวใหญ่ อืม ก็แต้มก็ได้เยอะพอสมควรนะครับสำหรับตัวละครนี้ ก็เอ๊ะ ไม่อยากจบเลยอ่ะ กูไม่จบ <laughs> ไม่จบ <coughs> นางฟ้าอะไรอ่ะ <coughs> อืมโทษครับไอ หรือเก้าเก้าบวกยี่สิบโอ้ถือว่าโมชั่นที่เยอะเหมือนกัน เมื่อก่อนเนี่ย ใครก็เจ้านางฟ้าเจ้านางฟ้าเย้กูได้นางฟ้าแล้วเนี่ยมันจะประมาณนั้นนะครับผม ก็ เมื่อก่อนครับผมผมก็อยากได้ตัวนี้มากเลยแต่พอ ไอตัวนี้มันมาครับผม อันนั้นสำหรับไอดีเก่าไอดีไลน์เก่าผมก็ เราตามมันเท่อะเออ ใช่ไหมตอนเก่าผมถึงอยากได้ตัวนี้ ครับหลายคนก็อาจจะรู้จักว่าชื่อกล่องชื่อช่องผมเก่าก็ชื่อแอร์ดิวิเออมันก็ชื่อมันเข้าตัวผมดีมันเท่ด้วยครับ แต่ก็ไม่เอาละ ช่างมันเถอะ ก็มาอ๋อเหลือ เอออีกสองตัวที่ไม่เล่นผมเล่นตัวเนี้ยตัวท้ายจริงๆแล้ว จริงๆผมเคยโกหกใครที่ไหน เนี่ยทำไมต้องเสียงสูงวะ โอเคครับงั้นกดเริ่มเกมไปเลย สุดท้ายจริงๆแล้วนะ ฉันต้องจับม้าสักตัวอืม คงเป็นเวลาที่ยาวนานสำหรับมึงนะ อืม ปิ้ง ทำไมลำต้อง ต้องทำปากจู่อะ อืม ปึ๊บปึ๊บ นะครับผม สิบห้า นาทีย้อนดับแล้วก็ผมก็ เลิกกัน ครับผมก็สำหรับ แค่นี้เล่นไม่จบตัวหนึ่งก็อย่าว่านะครับผม ก็นี้ก็ขอจบคลิปกันเพียงแค่นี้ครับผมก็ ฝากกดไลค์กด Subscriber ด้วยครับกดแชร์ด้วยก็ได้ดูด้วยนะตัวจบคลิปหน่อย นะ คิดว่าแหน่ไม่เอาเดี๋ยวกูตกต่ำเกิน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมเจอกันคลิปหน้า แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscriber กันด้วยนะครับผมก็โอ้ยซ้ำเลยนะฮะนักหนาวะเออ <laughs> ก็ไปแล้วปานแจ้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscriber โอ้ยวนมาอีกแล้วก็ล้อเล่นนะ <laughs> ก็ไปละไปจริงละไปแล้วปานแจ้